สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
เราก็เจอกันหลายๆคลิปแล้วนี่ครับ
ครับผม
คลิปนี้ก็มีจะถามอาจารย์นิดนึงครับ มีแต่เรื่องถามงั้นเลย question เยอะครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมันต้องคิดตังค์กันบ้างแล้วฮะคุณถามฟรีๆเนี่ยสมองก็ไม่ค่อยแล่นนะ
อ๋อไม่ค่อยแล่นเลยครับ
ไม่ค่อยแล่นครับ
โอเค
เอาไปทำบุญก็ยังดีเอาไปทำบุญก็ยังดีนะครับบริจาคให้ด้วยนะครับ
งั้นลองสิครับ โอเคครับคนไหนรับทำคลิปแล้วก็จะช่วยกันหน่อยครับ
ครับขอบคุณครับ ช่วยๆกันหน่อยนะครับครับเชิญเลยครับ
ครับ มีคำถามว่าภงด51เนี้ยเรายื่นขาดไปนี่ทำไงดีครับอาจารย์
อ๋อในกรณีที่ภงด51นะครับคุณมีการยื่นและนำส่งภาษีเนี่ยขาดไป นะครับขาดไป คือที่ขาดเนี่ยขาดไปเกิน 25% นะครับเพราะในสิ่งที่คุณยื่นประมาณการไว้ขาดเกินไปกว่า 25% เนี่ยไอ้ส่วนที่เกินไปกว่า 25% ก็จะถูกปรับ 20% นะครับ ในความเข้าใจของผมนะฮะผมขอความเข้าใจของผมดีกว่าในทางปฏิบัติในทางแก้ก็คือ คุณก็พิจารณาดูนะครับว่าการที่คุณยื่นภงด51ขาดไว้เกินกว่านะครับที่กฎหมายกำหนดเนี่ยผมแนะนำให้คุณยื่นแบบเพิ่มเติมครับภงด51เพิ่มเติมคุณก็ต้องไปคำนวณนะครับว่าไอ้ตัวความคาดเคลื่อนเนี่ยที่มันเกินกว่า 25% ไปเนี่ยนะครับเช่น ความที่คุณยื่นไปจริงเนี่ยมันคาดเคลื่อนไป ทั้งหมดเนี่ยสมมติ 30% แต่ทางกรมสรรพากรให้คุณคาดเคลื่อนได้ไม่เกิน 25% เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณยื่นคาดเคลื่อนตั้งแต่ 25 ไปถึง 30 อ่ะไอ้ตรงนั้นอ่ะคุณเจตนายื่นภาษีขาดไป โดยไม่มีเหตุผลสมควรนะฮะอันเนี้ยก็จะมีโทษปรับคุณเนี่ย 20% ของตัวภาษีที่คุณเจตนาจะยื่นไว้ขาดครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็ต้องมาพิจารณาดูในกรณีที่คุณปิดงบการเงินมานะครับก่อนยื่นภงด50นะ คุณก็สามารถที่จะยื่นภงด51เพิ่มเติมตราบใดที่คุณยังไม่ได้ยื่นภงด50ของภาษีทั้งปีเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับในความเข้าใจของผมนะฮะ ก็สามารถที่จะยื่นภงด51เพิ่มเติมได้ ตัว51เพิ่มเติมเนี่ย คุณจะยังไม่เสียเบี้ยปรับ แต่คุณจะเสียเงินเพิ่มครับ 1.5 ต่อเดือนเวลา 1.5 ต่อเดือนเนี่ยเวลานับเนี่ยมันก็ต้องนับว่า ตั้งแต่ ปกติเนี่ยเขาจะให้คุณยื่นภงด51อ่ะภายใน เดือนสิงหาคมของปีภาษีนั้นๆนะครับแต่เนื่องจากปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับเขาก็ให้คุณยื่นไปถึงกันยานะครับ หมายถึงว่าเดือน30กันยาเนี่ยคุณจะต้องยื่นแบบนะ ถ้าคุณไม่ยื่นเนี่ยเวลาโทษปรับมันปรับตั้งแต่สิงหานะคุณต้องให้เข้าใจตรงนี้นะไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฉันไม่ได้ยื่นเพราะฉะนั้นฉันขอไอ้โทษปรับบอกว่าเขายื่นมา30กันยาไม่ใช่ตามกฎหมายถ้าคุณจะยืดการยื่นออกไปนะยืดการยื่นนะตั้งแต่11 สิงหาไปเป็น30กันยาเนี่ยต้องยื่นนะครับถ้าไม่ยื่นแบบก็จะถูกปรับตั้งแต่31สิงหาเลยนะครับของปีภาษีนั้นๆเพราะฉะนั้นการคิดเงินเพิ่มก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับ
เยี่ยม